สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน ชิมินาย ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ราชินีถือดาบ 1 ถ้วย 9 ดาบ 4 ดาบ ราชินีถือไม้เท้า 10 เหรียญ 10 ถ้วย ราชาถือไม้เท้า Judgment The Hangman ตัวตนช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เชื่อในหลักการเหตุผลของตัวเองไม่ค่อยจะฟังใคร บางทีก็มีเรื่องให้คิดเยอะ ยามหลับยามนอนก็ต้องคิด บางทีก็นอนไม่หลับ อาจจะเครียด อาจจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตก บางทีก็อาจจะปล่อยวางบ้าง หรือบางทีก็อาจจะพยายามแก้ไขปัญหา การเรียน การศึกษา ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะวิตกกังวล อาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ เป็นไปได้ว่า การเรียนหรือสาขาวิชาที่เรียนอยู่อาจจะยากเกินไปหรือทำความเข้าใจได้ยาก ก็เลยค่อนข้างจะวิตกกังวล กลัวจะทำไม่ได้ กลัวส่งงานแล้วผิดพลาดหรือสอบแล้วจะไม่ผ่าน ถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม ปรึกษาหาผู้รู้หรือติวเพิ่ม สาขาวิชาคณะสายอาชีพ ที่อาจจะเรียนอยู่หรือศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต วิศวกรรมศาสตร์ การเงิน การบัญชี การจัดการ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ การงานอาชีพ อาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างยาก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีขั้นตอนวิธีการที่เยอะมาก จะต้องตัดสินใจเองคิดเองทำเอง บางทีก็ต้องปรึกษาผู้รู้หรือดูจากคู่มือเอา แต่ก็อาจมีการผิดพลาดบ่อยครั้ง บางทีถ้าแก้ไม่ได้ก็จะต้องปล่อยวางเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยตามไปแก้กันทีหลัง หรือบางทีอาจจะมีปัญหาที่หนักหน่วงที่ต้องรีบแก้ไขเฉพาะหน้าก่อน การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต วิศวกรในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรือที่มีเครื่องจักรหนัก นักเก็บข้อมูล นักบริหารสินทรัพย์ทรัพย์สิน พนักงานหรือเจ้าของบริษัทไฟแนนซ์ หรือให้สินเชื่อเงินกู้ หรือรับจำนำจำนอง ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่ค่อนข้างจะเป็นสินค้าน้ำหนักเยอะ น้ำหนักมาก หรือเป็นโลหะ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ได้รับจากงานประจำหรือเป็นเงินประจำ ค่อนข้างเพียงพอกับการใช้จ่าย มีเงินเหลือเก็บบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือ ซื้อของที่มีมูลค่าเอามาแปลสภาพหรือมาขายทอดตลาดได้จะดีที่สุด ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชค จากการเสี่ยง ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แต่จะมีโชคจากการลงทุน แต่ว่าต้องเป็นการลงทุนที่ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ซื้อมาเก็งกำไรหรือเก็บเอาไว้ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการวางแผนการใช้จ่ายหรือในการวางแผนการลงทุนให้ดีๆ สุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรงดี แต่อาจจะมีโรคประจำตัวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ความเครียด ไมเกรน ปวดหัว หรืออาจจะเป็นเครียดสะสม อาจจะมาจากปัญหารอบด้าน ทั้งปัญหาของตัวเองและปัญหาของครอบครัว หรืออาจจะเป็นของญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูง มักจะเป็นคนที่เครียดง่าย ชอบเอาเรื่องของคนอื่น เก็บมาคิดมาเครียด ก็เลยอาจจะทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจเสื่อมโทรมลงไปด้วย เพราะฉะนั้นอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ควรจะปล่อยวาง แล้วก็อะไรที่ สามารถแก้ปัญหาได้ก็แก้ไปก่อน แต่ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ให้ปล่อยวางไว้บ้าง แล้วค่อยตามมาแก้ปัญหา ควรจะพักผ่อนกายใจ แล้วก็ควรจะ มีการ ศึกษาหรือฝึกฝนจิตให้สงบ จะได้ไม่มีความทุกข์ร้อนหรือเครียดคิดมาก ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอใคร ส่วนใหญ่แล้วยังมุ่งมั่นหรือตั้งใจทำงานหรืออยากจะแก้ปัญหาชีวิต การงานให้ดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนมุทะลุ อาจจะพยายาม ตั้งตัวให้ได้ก่อน หรือว่าดูแลตัวเองรวมทั้งครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องของตัวเองให้ดีก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีความทุกข์ร้อนใจเหนื่อยใจในเรื่องของการงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหารอบด้าน ถ้ามีอะไรก็ให้ปรึกษาหารือกัน พูดคุยกันช่วยกันแก้ไขปัญหา แล้วก็ หากอยากจะพักผ่อนก็ให้พากัน สงบจิตสงบใจพากันไปท่องเที่ยวในที่ใกล้ๆ หรืออาจจะ ไม่พูดคุยในเรื่องการงานในช่วงที่เป็นเวลาส่วนตัว